จากทีม SB All Star นะครับ
นบผู้รักษาประตูครับผู้รักษาประตู
เคได้บอลส่งให้เปาเปาลำเลียงมาให้เคนะครับคู่นี้ ไม่ผ่านหมูป่านะครับหมูป่าสกัดได้โดย ครอบลูกยิงด้วยลูกโอ้โหแต่บอลไม่มุด เสียดายลูกนี้
ผ่านเสาไปนิดเดียวครับสามคืบยักษ์ครับ
ทีม SB All Star นะครับจะได้เตะจากหน้าประตูขึ้นมาใหม่ นบมองหาเพื่อนแต่โด่งขึ้นมานะครับ ทางหมูป่าสกัดไว้ได้หอบดูได้บอลม.1 ม.2คุณเคได้บอลอยู่เป็นลูกออกทางหมูป่าจะได้ทุบให้ อูทำไงออกไหมตะวัดลูกนี้นะครับสกัดออกหลังไม่ได้เป็นลูกเตะมุม หมูป่าเตะมุมขึ้นมา ลูกนี้สกัดออกหลังไปอีกทีนะครับเป็นลูกเตะมุมของทีมหมูป่า หมูป่านะครับจะเตะขึ้นมาใหม่อีกที อูมองหาเพื่อนเตะขึ้นมาสกัดไม่ได้ ทีม SB All Star สกัดได้ บอลยังงงกันอยู่นะครับ ทีมมาอุ หมูป่ามาอีกหมูป่าโอ้ลูกนี้โอ้โห
หมูป่าขึ้นนำ SB นะครับ
หมูป่าขึ้นนำ SB All Star เป็น2-0โดยการทำประตู อุบวันเดย์ อุบมิตรฟักครับอุบมิตรฟัก ฝั่ง SB All Star ต้องทำเกมกันใหม่นะครับผู้จัดการทีม ตอนนี้หมูป่าขึ้นนำไป2-0แล้วต้องแก้เกมกันใหม่นะครับเบอร์8จุกได้บอลส่งให้1F ทางหมูป่าตัดบอลไม่ได้นะครับ เป็นลูกออกทาง SB All Star จะได้ทุ่ม SB All Star ทุ่มมาให้แหลมนะครับ แหลมเปิดโด่งหน้าขึ้นมาให้เอฟทันไหมทันอยู่นะครับ ลิ้มขาเล็กสกัดมาได้โดยตุกสกัด หอบดูยังสกัดออกข้างไปลูกทุ่มทางฝั่ง SB All Star นะครับ เป๋าส่งให้ตุกไม่ผ่าน หมูป่าเริ่มมาแพ็คหลังกันแล้วนะครับช่วงนี้ และเปิดโด่งหน้าขึ้นมาให้เอฟสกัดบอลได้ครับพักอกเป็นลูกนี้แฮนด์บอลนะครับลูกนี้ เป็นการใช้ท่อนแขนนะครับไม่ได้ใช้อก ทางฝั่งหมูป่าจะได้ฟาวล์นะครับผม หมูป่าหอบดูเปิดโด่งหน้าขึ้นมาให้อูได้บอลดูมงลูกเดียวโหย ยังติดอกของทางฝั่ง SB All Star นะครับสกัดออกข้าง เอสบีทางหมูป่าจะได้ทุ่มนะครับโด ย อูมองหาเพื่อน อูจะทุ่มไกลทุ่มไกลให้มาอูมันแตงมาอูให้อุ๊บ ให้อุ๊บจะยิงเองเลยไหมจะยิงทางหมูทาง SB สกัดไม่ได้หอบลูกยิงไกลลูกนี้ออกหลังนะครับลูกนี้ ทีมต่อไปนะครับจะเป็นทีมพบกันระหว่างทีม เอ็มเพดดิ้งกับทีมแบ็คพิงแพนเตอร์นะครับผม SB All Star โดยเปาลำเลียงให้เคจะส่งให้เปาไม่ผ่านนะครับ เคได้บอลอยู่ ส่งให้ลูกนี้ไม่ทันขอโทษขอโพยกันนะครับเป็นลูกออก หมูป่าจะได้ทุ่มโดย ปูเป้นะครับปูเป้ทุ่มให้หอบดู หอบดูสกัดไม่ดีนะครับไอ้ฟานี่ SB ยังติดลิ้มขาเหล็กนะครับ อ้าว สุดเท่ยิงเองลูกนี้โอ้โหยังติดนกสุดเท่ได้ทุ่มเลย สุดเท่ลงมาใหม่นะครับขายังดีอยู่ ทางเคนเคได้บอลอยู่ครับเลี้ยงหนึ่งเลี้ยงสองอ้าวติดอุมัตตางให้อูมองให้สุดเท่ไม่ให้ให้อูให้สุดเท่โอ้ย
ผ่านประตูไปนิดเดียวเองครับ
ถึงหน้าประตูได้เสียวทุกลูกนะครับคู่นี้ทั้งสองทีม หายใจหายคอกันไม่ทันนะครับทั้งฝั่งกองเชียร์ ตอนนี้นะครับรถโรงพยาบาลเราใกล้จะมาแล้วใครที่หายใจไม่ทัน จะได้นำออกซิเจนนะครับจะได้ต้องใช้ออกซิเจนแน่ จุกได้บอลนะครับลองเลี้ยงบอลแต่หนึ่งแต่สองให้คุณเคไม่ผ่าน อุบมาตแตงนะครับอุบมาตแตงเลี้ยงหนึ่งเลี้ยงสองจะผ่านไหมไม่ผ่านจุกได้บอลอยู่ จุก SB ได้บอลโอ้โหติดปีเปอร์ SB All Star ได้บอล ลิ้มขาเหล็กบอกว่าอันตรายครับสกัดออกข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ที่ลิ้มขาเหล็กบอกว่า ขอลูกบอลหน่อยครับขอลูกบอลหน่อยเวลามันยังเดินขอลูกบอลหน่อยครับผม
ลูกบอลมีไหมครับ ขอหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวนะครับลูกบอลจะมีสองลูกเอ็นเบียร์สตาร์ทุ่มมาโดยแหลมแหลมให้จุกได้บอลอยู่ได้บอลอยู่ริมเส้นโอ้โหออกข้างนะครับเป็นลูกทุ่มจากทีมหมาป่า หมาป่าจะได้ทุ่มโดยลิ้มขาเหล็กนะครับมองหาเพื่อนทุ่มมาแฮร์รี่ลงมา
ได้จุดโทษ
แฮร์รี่นะครับพ่อเลี้ยงเหมืองแร่ของเราเพิ่งจะลงมานะครับแรงยังดีอยู่ โอ้โห ลูกนี้ยิงเลยโดนสกัดได้โดยเบอร์25ของ SB All Star นะครับลูกออกหลังเป็นลูกเตะมุมนะครับลูกนี้ SB All Star รับได้ผู้รักษาประตูนกนะครับให้กับเคแต่บอลมาให้กับเอฟเบอร์9เอฟมองหาจุกได้บอลอยู่โอ้ย ดึงขาเล็กยังสกัดไว้ได้นะครับเดี๋ยวเล่นยังไงอ่ะเอาลงมาเอาลงมาเดี๋ยวอ้อยเลยลงมาด้วยกันทั้งคู่เลยไม่ลงไม่ขึ้นมาแล้วไปง่วงแล้ว แล้วทำไมมานั่งนี้มานั่งกับตานี่มา
ลูกใครวะ
มานั่งกับตานี่ไม่ต้องไปนั่งกับตา
ลูกใคร
ด้วย ลูกแม่ตา นั่งกับตานั่งกับตา
เหยียบลงไปหน่อยเนาะ สวัสดีนะเดี๋ยวนะยิงจะไปทางนี้เดี๋ยวนะชน
เหยียบให้ตาเหยียบให้ตาเล่นโทรศัพท์ตาตรงนี้เมื่อไหร่ได้ไม่ไปไหนเลยเราไม่ไปไหนนะ นั่งกับตานี่มานั่งตรงนี้วางขาตา มานั่งตรงวางขาตานี่
ใครเป็นไรไม่รู้อะ ชนกัน
แพทย์นะครับแพทย์สนามนะครับมาดูผู้เล่นของเราด้วยนะครับ ไม่ทันดู อ๋อไม่ทันได้ดูนะครับโฆษกไม่ทันได้ดูขอโทษทีนะครับ แพทย์สนามนะครับผม โฆษกก็ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ไม่ทันดูเหมือนกันนะครับ แพทย์สนามนะครับแพทย์สนาม ขอเชิญแพทย์สนามนะครับดูอาการบาดเจ็บของนักกีฬาด้วยครับผม แตกวะแตกเหรอไม่แตกไม่แตกไม่แตกแตกเหรอวะไม่แตกใครวะน่าไอ้อุบหรือใครลงมาไอ้อูเหรอ ไอ้อุบนี่วะไอ้อุบ ไม่ใช่ไอ้อุบ
อ๋อไอ้คิวไอ้
ไม่ฝั่งนู้นไอ้อุบไปดิ ไอ้อุบไปดิฝั่งนู้นน่ะ
หนุ่มหัวกันไง เราก็ไม่ได้หันไปมองเด็กกันอยู่
ไม่มองเด็กเลย เฮ้ยไม่ใช่อุบนี่หว่าใครวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อุบไอ้อุบ
พี่นั่นน่ะ
อ๋อพี่ลิม
เออ
พี่ลิม
พระคณายกแห่งวัดมงคล
มีบ้างนะครับอาจจะหนักนิดเบาหน่อยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยในการแข่งขันนะครับผม
อย่าว่ากันนะครับ
ขอเชิญผู้เล่นนะครับลงกลับสู่สนามนะครับ ขอเชิญผู้เล่นนะครับ การแข่งขันเรายังดำเนินต่อนะครับผม
น้ำเพียบ
น้ำใครเนี่ยน้ำ
ไม่รู้ของใคร
น้ำคุณนะ
ไม่รู้ของใครเห็นว่างตั้งนานแล้วไม่ใช่ของมัน มันไม่ได้มีน้ำเปล่า
กูยังไม่ได้กินเลย มันไม่ตกเลย
เตะโด่งขึ้นมาโดยเทวายอดรักครับ คืนให้กับประตูทางฝั่ง SB All Star เสียงเชียร์ดังขึ้นนะครับทางฝั่งไหนโคศกไม่เห็นนะมีเสียงเชียร์ดังขึ้นแล้วนะครับหรือว่าโคโยตี้เรามาถึงแล้ว
ครับขอบคุณโคโยตี้ทุกท่านนะครับ
ลูกนี้ออกนะครับเป็นลูกทุ่มทางฝั่งหมูป่าจะได้ทุ่มนะครับ ออกดูนะครับจะทุ่มมา มองหาเพื่อนหุ้ยสุดเทพพักบอลลงสวยนะครับโอ้ยิงลูกนี้ เป็นลูกสกัดออกหลังนะครับเป็นลูกเตะมุม ทีมหมูป่าจะได้เตะมุมนะครับ อูมองหาเพื่อนเตะให้กับอุมัตแตงอุบจะยิงเองเลยไหมโดนสกัดได้นะครับเอเบียร์แต่ได้เอฟ หมูป่ายังได้บอลนะครับ เป็นลูกทุ่มเอสบีออตาจะได้ทุ่มนะครับ แหลมมองหาเพื่อนแหลมทุ่มมาให้อาร์มอาร์มพักบอลลงหนึ่งทีแต่หนึ่งแต่สองมาอุบยังได้บอล มาอุบได้บอลอยู่โดยชายเท่ชายเท่ได้บอลเลี้ยงมานะเลี้ยงมานะบอลจะได้ไหมเอ้ยผู้รักษาประตูต้อง เด็ดขาดนะครับเตะออกข้าง ชายเท่ทุ่มมาให้หับดุกหับดุกยิง แฮร์รี่ให้หับดุกหับดุกให้อุมาตตัง ชายเท่ยิงลูกเดียวโอ้โหผู้รักษาประตูยังเซฟไม่ได้
ขอโทษนะครับ ยิงเซฟทั้งหมดเลยครับ
ลูกนี้ฟ้านะครับทุ่มให้สุดแขนนะครับ เหมือนกับเขาว่าหมอลำนะครับลำให้สุดแขนละแล้วก็ร้องให้สุดเสียงเอ้า จุกยิงลูกนี้ SB All Star นะครับตีไข่แตกไล่ขึ้นมา2-1โดยการนำประตูหมายเลข8นะครับไอ้จุกทำประตูตีไข่แตก ไล่ให้ SB All Star นะครับตีไข่แตกขึ้นมาเป็น2-1ครับผม
2-1
จบ2 เมตร เอาแล้วนะครับโอละนอโอละนอ SB All Star โอ้โหลูกนี้นะครับไวนะครับ ลูกนี้นะครับเกือบ
นกผู้รักษาประตู ปัดได้
โอละนอโอละนอนะครับช่วงนี้นะครับใครอยู่ข้างนอกเชิญจูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนนะครับเชิญเข้ามาใกล้ๆเวทีแล้วนะครับลูกนี้ คู่นี้ดูเดือดกันมากนะครับ ชูมือบุตรจุดมือหลานประสานมือแฟนนะครับมาชมการแข่งขันกีฬาในวันนี้นะครับ เป็นทีม
มันบังหมดเลยแต่ทางเนี้ยอย่าโดนเลย
ที่ดูเดือดกันมากนะครับระหว่างหมูป่ากับ SB All Star เป็นทีม SB All Star นะครับตีไข่แตกไล่มา2-1หมูป่าได้บอลนะครับมงโดยปูเป้ครับ เป่าดีกลับมา หมดเวลาการแข่งขัน ทีมหมูป่านะครับชนะ SB All Star ไป2-1ขอโทษขอโพยนะครับหนักบิดเบาหน่อยขออภัยกันนะครับ